สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พากันมา
เย้ก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสนะคะโอเควันนี้นะคะพากันมาก็มาพบกับเกด
ลูกหมีค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้พากันมานะคะก็เป็นพากันมา special พิเศษเนื่องใน
วัน VALENTINE
เย้ วัน VALENTINE วันนี้นะคะ ก็เรามี special อะไรพิเศษ
Q&A ค่ะจะมาถามสถานะความรัก
ของเราสอง
เรื่องความรักของเราสองคน
ใช่
ไม่ได้หมายถึงว่าเราสองคนไม่ได้รักกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคำถามที่เกี่ยวกับความรักของเรามีอะไรบ้างนะคะเริ่มกันที่คำถามแรกถามว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไง
สถานะตอนนี้ขอตอบก่อนแล้วกัน
โอเค
สถานะตอนนี้ก็คือมีแมวแล้วค่ะ
เย้ แมว สถานะตอนนี้นะคะก็คือหมีมีแมวแล้วนั่นก็คือมีแฟนแล้วส่วนเกดนะคะ
มีแฟนแล้วค่ะ
โสดค่ะ
จีบได้ค่ะเดี๋ยวติดต่อได้เลย
<laughs> โอเคค่ะคำถามที่สองนะคะก็คือถามว่าเคยมีแฟนไหม อ่ะหมีตอบก่อน
เคยค่ะ
อ่ะ
เคย
เคยใช่ไหม
ก็มีมาหลายรูปแบบด้วย
สำหรับเกดนะคะก็เป็นการเปิดเผยกันตรงนี้เลยว่า
ทำไมต้องกระซิบล่ะคะ
เดี๋ยวพอแล้ว โอเคก็คือเคยกันทั้งคู่นะคะโอเคคำถามที่สามนะคะถามว่าความรักความชอบแบบไหนที่ชอบมากที่สุดอ่ะหมี
อืม
จะเป็นความรักหรือความชอบก็ได้ที่เราชอบมากที่สุด
ชอบหมดเลยอะผ่านทุกช่วงเวลาเลยอะแบบ จะเป็น puppy love แอบรักได้รักกันหรืออะไรต่างๆอะก็จะชอบหมดเลยน่ารัก
ใช่สำหรับเกดนะคะความรักที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะก็เป็นความชอบช่วงม.ปลาย อันนั้นคือ feel แบบดีที่สุดก็คือประทับใจที่สุดใช่แล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ากับ ความรักที่เคยมีมาก็ ชอบอะ
ดีเหมือนกัน
ชอบในบรรยากาศของที่มันดีๆอะค่ะ
ก็คือดีเหมือนกัน
ก็คือดีเหมือนกันใช่โอเค
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่เคยล้มเหลวในความรักไหม
เคยค่ะทุกคนย่อมผ่านตรงนี้มาแล้วอะสำหรับคนมีแฟนแล้วเนาะเคยมีแฟนอะ
อ่าฮะ
เออก็ต้องเคยผ่านแบบ การล้มเหลวมาแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการแอบรักหรือการที่เรารักกันก็ต้องมีอกหักเป็นบ้างเป็นธรรมดา
อ่า อือฮึ
ของความรัก
แล้วเคยแบบว่าที่เคยคบกับแฟนมา เคยเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าเขาเป็นคนบอกเลิกเราเอาแบบส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่บอกเลิกเขา
<laughs> อ่าใช่สำหรับเกดนะคะความถามว่าความล้มเหลวเอ้ยเคยล้มเหลวในเรื่องความรักไหมก็เคยนะคะเคยแบบว่ามี moment ที่เราชอบเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ชอบเราแล้วก็เคยเจอ moment ที่แบบว่าเราจะมารู้สึกชอบเขาตอนที่เขาไม่อยู่กับเราแล้วใช่
อืม
แล้วถามว่า เออ ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงส่วนมากก็จะเป็นเกดนะคะที่ปล่อย ให้ไปเองนะคะ
ก็คือเป็นคนบอก
เป็นคนบอกเลิกเขาซะส่วนใหญ่นะคะโอเคสำหรับคำถามที่5นะคะความรักที่แย่ที่สุดที่เคยเจอมา
คำถามที่ห้า รักครั้งแรก
ไหลเหลาเหลาเหลา
เออ <laughs> คืออะไรไม่อยากพูดแต่ว่ามันแย่มากจริงๆคือที่เคยเจอมาคือเขาคบซ้อน
สั้นๆ โอ้
อ่า
อ่ะ
ใช่ก็คือแบบรู้สึกแย่มากจริงๆตอนนั้นอะแล้วเป็นช่วงที่แบบยังเป็นเด็กอะเราก็ไม่รู้อะไรด้วยใช่ไหม
ใช่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม
อืมนั่นแหละก็เลยเป็นความรักที่ไม่ชอบที่สุด
แย่ที่สุด ก็คือเป็น moment ที่ฝังหัวไหม
ฝังหัวใจอยู่
<laughs> สำหรับของพี่นะความรักที่แย่ที่สุดก็คือหมีก็คงรู้อะ
<laughs> รู้
ก็คือเราอะก็คือเป็นความรักที่แบบแย่แย่คือแบบว่าเขา บอกเลิกเราด้วยเหตุผลที่ว่า เป็นพี่น้องกันดีกว่าแต่ความเป็นจริงที่เราไปรู้มาคือเขารักษาน้ำใจเราเพราะว่าเห็นว่าเราชอบเขาก็เลยขอคบกับเรา
โคพอสงสาร
นั่นเอง ขอความสงสารแรง โอเค
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องความรักในเพศเดียวกันเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย
โลกเปิดกว้างแล้ว
โลกเปิดกว้างมากคือทุกคนจะเริ่มเห็นว่ามีการ เขาเรียกอะไร LGBT เข้ามาค่อนข้างจะเยอะเป็นความรักที่แบบคบเพศเดียวกันอาจจะแบบว่าเป็นคู่ชายชายหญิงหญิงอาจจะเป็นคือมันมีหลายรูปแบบ
อืม หญิงหญิง หลายรูปแบบ
อะซึ่งแบบว่าเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่า
อืม
LGBT อาจจะมี Q เติมท้ายด้วยนั่นเองนะคะก็คือมีความคิดเห็นยังไงกับความรักเพศเดียวกัน
คือสำหรับความคิดลูกหมีนะลูกหมีคิดว่าความรักมันก็เป็นสิ่งสวยงามอ่ะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อือ ใช่
กับทุกเพศทุกวัยคือแบบ มันอยู่ที่ว่าความรักที่เรามีเนี่ยเราจะทำให้มันออกมาในด้านไหนด้านดีหรือด้านไม่ดีอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ
ก็ สำหรับ ความรักในเรื่องเพศเดียวกัน คือไม่มีความเห็นอะไรมากนะคือเราก็ เข้าใจความรู้สึกของทุกๆคนในตรงนี้ก็คือการที่เราชอบคนสักคนหนึ่งอ่ะมันไม่ต้องจำกัด ไม่ต้องจำกัดเพศอ่ะ
เรื่องกับ เพศใช่
แค่เราอยู่กับเขาเรามีความรู้สึกที่ดีเรารักเขาอะไรเงี้ย แล้วพี่เกดอ่ะ
สำหรับความเห็นเรื่องเพศเดียวกันนะคะเกดก็เป็นคนหนึ่งที่เปิดกว้างเรื่องเพศเดียวกันในเรื่องการคบเพศเดียวกันนะคะก็คือสำหรับเกดความรักเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยคือความรักไม่ได้ตายตัวว่าสุดท้ายแล้วชายหญิงจะต้องคบกันคือไม่จำเป็นว่าหญิงหญิงเอ้ยไม่ใช่ ความรักจะต้องเกิดกันที่ชายหญิงเท่านั้นนะคะความรักสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยเลยความรักไม่มี
ทุกเพศ
ขอบเขตในการจำกัดนะคะทุกคนย่อมมีความรักได้ จะรักเพศไหนมันก็คือความรักเข้าใจไหม ก็คืออย่างเกดส่วนตัวเกดชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่านะคะส่วนเรื่องเพศอันนั้นก็เกดไม่ได้ซีเรียสเลยแค่แบบว่าเราคุยกันเราคบกันอย่างเงี้ยมันคือความสบายใจของเราเกดก็เรียกมันว่าความรักค่ะ ใช่สำหรับอันนี้นะคะก็คือ special พิเศษนะคะของ
พากันมา
ใช่เพราะว่าเหมือนเราอะห่างหายจากพากันมาไปค่อนข้างเยอะแล้ว
come back
ใช่
เพราะว่าได้กลับมาเจอกันครั้งนี้แล้วก็
ถูกแล้วบอกเลยว่าเป็นการแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาถ่ายเลยนะคะโอเคก็
ไม่ กระทันหันมาก ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะมาเจอกันอีกตอนไหน
ใช่
น่าจะสงกรานต์เลย
ใช่นะคะก็ยังไงช่องพากันมาก็ยังอยู่นะคะเดี๋ยวก็อาจจะมีถ่ายทำอะไรเดี๋ยวดูเรื่องการตัดต่อแล้วก็ การถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะคะส่วนวันนี้นะคะสำหรับ มีอะไรจะฝากไหมเกี่ยวกับว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ VALENTINE ปีนี้นะคะใครที่แอบชอบใครอยู่ต้องการที่จะสารภาพรักก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะส่วนใครที่มีคู่แล้วก็ขอให้รักกันยั่งยืนนานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่สำหรับเกดนะคะก็ขอ เขาเรียกอะไรในเรื่องในวัน VALENTINE นะคะก็เป็นวันที่แบบว่าทุกคนต้องการอยู่แล้วนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะก็ขอให้รักนะคะกันนานๆเข้าใจกันมากๆนะคะส่วนคนโสดนะคะก็ happy กับชีวิตโสดนะคะเพราะว่าเกดก็ happy กับการเป็นโสดเหมือนกันอะคือแบบเป็นโสดเหมือนแบบ
เป็นสดก็ดี
มันที่ใช่มันทำอะไรก็ได้คือมันสบายใจดีนะคะบางทีก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ <laughs> หมายถึงได้บอกตัวเองเลยไม่ต้องซีเรียส <laughs> โอเคงั้นยังไงวันนี้นะคะก็ขอฝากติดตามช่องพากันมาของเราไม่ว่าจะเป็น
YouTube Facebook Twitter IG TikTok นะคะซึ่ง TikTok ตอนนี้โดนลบไปแล้ว <laughs> เข้าไม่ได้
เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ค่ะก็คือฝากช่องทางการติดต่อของพวกเราพากันมาด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนช่องทางการติดต่อส่วนตัวนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยส่วนวันนี้นะคะพวกเราก็ลาไปก่อนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายอันยอง
สวัสดีค่ะ